We live. Sheesh. I brought up a milli. I run up a check. My run never finishes. Hall of Fame, boy, I'm next. I'ma give me a star, I walk of fame, take a step. I don't really mean to flex, but some of these boys I need to keep in check. Uh, heard everybody wanna be me. They told me that everybody wanna be me. So I stack up a K in three days and I drop another song and show 'em that this shit ain't easy. I'll tell you a secret, you're supposed to be solid. To pop out like we did, pop out Polo T J, cop out we in T Js and take the whole family in a limousine. Thank God. Whoa, whoa. Heard everybody try to beat me, I ain't even notice, I ain't even flinching. Everybody switching, everybody stealing. Take my money, take my chains, but my mental, my ethic. You want it, but you can't steal it. You poor little guy, just grow up.
ความรักอาจต้องอาวรณ์ แต่ไอเทมถาวรอยู่กับเราตลอดไป <laughs>
สำหรับกิจกรรม Top Up ก็มีกันทุกเดือนเลยนะครับ รอบนี้ก็เป็นเติม เก้าสิบเก้า เพชรนะครับ รับคู่หูอันใหม่นะครับ ที่เป็นตัวเป็ดนั่นเองนะครับเพื่อนๆ สำหรับกิจกรรมนี้ผมว่า คุ้มนะครับ เพราะว่าเราแค่เติมเพชรเข้าไปก็ได้ของมาแล้วนะครับ บางทีก็แจกเป็นสัตว์เลี้ยง บางทีก็แจกเป็นท่าทางนะครับ ถือว่าคุ้มเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ของ Free Fire นะครับ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ กิจกรรมใหม่นะครับ Free Fire X กับ เกม Street Fighter นั่นเองนะครับ ก็เป็น ธีมใหญ่ในเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะครับ สำหรับตัวกิจกรรมแรกที่เข้ามาก็เป็นสุ่ม ชุนหลีนั่นเองครับ เป็นชุดชุนหลีแล้วก็ ice wall ลายชุนหลีนั่นเองครับ สำหรับตัวกิจกรรม Free Fire X กับ Street Fighter ก็มีทั้งกิจกรรมสายฟรีแล้วก็กิจกรรมสายที่จะต้องเสียเพชรนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ของรางวัลในกิจกรรมสุ่มชุดชุนหลีจะมีอะไรบ้างนะครับ มี ice wall แล้วก็ ตัวท่าทางนะครับ ก็มี ice wall บูย่าด้วยนะครับ แล้วก็ ice wall ตัวติเตี้ยกระเป๋า แอร์บอร์ด ร่ม กล่องสุ่ม skin ปืน ชิ้นส่วนความทรงจำ โอ้ ของในตู้ค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะเกินไปหน่อยนะครับ <laughs> โอกาสได้นี่ค่อนข้างยากเลยนะผมว่า สำหรับรูปแบบกิจกรรมก็คล้ายๆเดิมเลยนะครับ มีการสุ่มแบบหนึ่งครั้งแล้วก็สุ่มแบบพิเศษนั่นเองนะครับ สุ่มแบบห้าครั้งก็การันตีจะได้ของรางวัลพิเศษไปเลยนะครับ อยู่ที่ว่าจะออก ice wall หรือว่า เอ่อแบนเนอร์ท่าทางแล้วก็ตัวกระเป๋านะ ถ้าโชคดีก็ได้ชุดชุนหลีไปเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดีกว่า เอ่อกิจกรรมนี้รู้สึกว่า ถ้าเราไม่ได้รอบแรกในการสุ่มห้าครั้งเนี่ย ครั้งต่อมาก็น่าจะออกการันตีได้ชุดชุนหลีแล้วนะครับ ก็คือสิบครั้งนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ ตอนนี้ก็ลดราคาเหลือ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับสำหรับการสุ่มพิเศษเดี๋ยวผมมาลองสุ่มมันนะ เพราะว่าจะเอาชุดชุนหลีอยู่แล้วไง เก้าสิบเก้า เพชรจัดไป เฮ้ย ได้แบนเนอร์เลย เออก็แสดงว่าของอีกสี่อย่างผมมีแล้วอย่างหนึ่งก็คือออกอีกแค่สองครั้งผมก็น่าจะได้ชุดชุนหลีแล้วนะ ถ้าดวงดีนะ ออกไหม โอ้โห กระเป๋าอันนี้มีแล้วด้วย โอ้โห ไปกดสูตรหน่อย เอ้า โอ้ ล่ม อือหือ กดสูตรไอวอไอวอมา ไอวอก็ยังดีนะ ไม่ได้ชุดชุนหลี ไอวอก็ยังดี ก็ จี เอ็ม บอกว่ามันจะเป็นของแรแล้วนะครับสำหรับตัวกิจกรรม Street Fighter นะ เอ้ย ได้กระเป๋าอ่ะ เอ้ย เท่ากับว่าผมเหลืออีกแค่อย่างเดียวเองนะ ถ้าออกไอวอก็ได้ชุดชุนหลีเลยหรือเปล่า สี่ครั้งแล้ว อันนี้น่าจะได้ไอวอลแล้ว เนี่ยเห็นไหม ห้าครั้งก็การันตีนะครับ อันนี้ก็คือเกลือนะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ดวงดีนะครับ ก็คือมันไม่ออกชุดชุนหลีไง อันนี้แสดงว่าผมครบแล้วนะ ก็เดี๋ยวสุ่มไปก็น่าจะออกชุดชุนหลีแล้วนะ ห้าครั้งอ่ะ อีกห้าครั้งอ่ะ คือห้าครั้งเขาก็บอกการันตีได้รางวัลใหญ่ไง ออกเลยไหม โอ้โห ล่ม สงสัยผมจะสุ่มสิบครั้งแน่เลย เก้าสิบเก้าเพชรสิบครั้งเป็นเท่าไหร่เพื่อนๆ อื้อหือ กดสูตร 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 ออกดีเฮ้ย อย่าเหมาเลย แต่ผมดวงดีมาหลายกิจกรรมแล้วนะ โอ้โห skin นี้ผมก็มีแล้วนะครับ คือมันไม่ออกอันที่ยังไม่มีมาก มาออกอันที่แบบมีแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอ้ skin ice wall ผมก็ยังไม่มีเพียบเลย Booyah อะไรเงี้ย ออกให้ผมหน่อยเฮ้ย โอ้โห ล่ม คือออกล่มนี่นะ โอ้โห สามครั้งแล้วเหลืออีกสองครั้ง ถ้าอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ก็แสดงว่าผมเหมาแล้วสิบครั้ง โอ้โห กระเป๋าเนี่ย ก็คือเหมา เก้าสิบเก้า เพชรสิบครั้งไงเพื่อนๆ เนี่ยได้อยู่แล้ว โอ้โห สุดยอดไปเลยตรงไหนเนี่ย ถ้ามีเพชรก็ได้นะครับ โอ้โห ถือว่าเกลือนะครับ กิจกรรมนี้ ผมก็หมดไปทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบ เพชรนะครับ เพื่อนๆ ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ เกือบ หนึ่งพัน เพชรนะ แต่ว่ามันได้ทั้งไอวอลกับชุดมาไง ก็ถือว่าคุ้มนะ เดี๋ยวไปดูนะครับ มีสี่ชิ้นนะครับ สำหรับชุดชุนหลีนะครับ ไม่ได้เป็นขอบทองด้วยหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าขอบทอง อ๋อไม่ใช่นะ เป็นขอบสีชมพูแดงๆครับเพื่อนๆ หัวนี้อันนี้น่าจะแรนะครับ คล้ายๆหัวอาหมวยเลย เป็นหัวซาลาเปานะครับ ชุด ผมว่าหัวแรแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปเอาตัวละครมาใส่ก่อน เฮ้ยมันติดหน้ามา เดี๋ยวขอเอาหน้าออกนิดนึงครับ หน้าเพ้น ความจริงมันไม่มีหน้าเพ้นนะ เอาหน้าเปล่ามาใส่ก่อน นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับชุดชุนหลีนะครับ เกมในตำนานเลยนะครับ Street Fighter นะครับ ผมเคยเล่นตอนสมัยเด็กๆด้วยนะครับ เครื่อง Famicom เลยนะครับ
I'll put a little beat into you.
อยู่หน้าล็อบบี้ก็
I'll put a little beat into you.
จะประมาณ นี้เลยนะครับ สำหรับกิจกรรมเสียเพชรอันแรกของ Street Fighter ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นชุดชุนหลี เอ้ย ผมลืมให้ดู ice wall นะครับ ice wall ลายชุนหลี เดี๋ยวมันจะมี ice wall ลายเคนด้วย เอ้ย ไม่ใช่ลายริวนะครับ สวยเลยนะครับ ice wall คู่สีค่อนข้างลงตัวเลยนะครับ มีตาโลโก้ Street Fighter ด้วย สำหรับช่วงนี้น้องๆหลายๆคนก็ยังปิดโควิดอยู่นะครับ โรงเรียนนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปนะครับ รายได้อาจจะยังไม่ค่อยมี ก็ลองเลือกดูนะครับ บางกิจกรรมแพง บางกิจกรรมถูก ก็ลองเลือกๆดูนะครับ เพราะว่าเราสุ่มไม่ได้ทุกกิจกรรมหรอกนะครับ โดยกิจกรรมชุดชุนหลีก็อย่างที่ผมเสียไปนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ เพชร ก็ได้ทั้ง ice wall ได้ทั้งชุด ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ น่าสนใจเลย แล้วก็ จี เอ็ม การันตีว่า มันเป็นของ
I'll put a little beat into you.
แรไม่กลับ มาแล้วด้วยนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ Free Fire X Street Fighter
I'll put a little beat into you.
เดี๋ยวจะมีรีวิวกิจกรรมสุ่มปืนอะไรมาอีก แล้วก็กิจกรรมต่างๆของ Street Fighter เข้ามาเรื่อยๆเลย
I'll put a little beat into you.
นะครับทั้งเดือน เลยนะครับผมจะทยอยมารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ อ้อ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง BPLAYTOYS ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ